ก็สวัสดีนะครับ ผมสันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์การใช้งาน iPhone สิบห้า Pro Max สี Natural Titanium เครื่องนี้นะครับ ก็ใช้งานมาเกือบจะครบ หนึ่ง ปีแล้ว อีกประมาณ สอง วัน iPhone สิบหก Series ก็จะเปิดตัวแล้วก็เดี๋ยวนี้จะมาเล่าประสบการณ์กันเนาะว่าเครื่องนี้อยู่กับเรามา หนึ่ง ปีอะมีอะไรที่ชอบ และมีอะไรที่ไม่ชอบบ้างนะครับ โดยขอเริ่มด้วยการดีไซน์เลยนะครับ ก็ iPhone สิบห้า Pro Max ดีไซน์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนวัสดุขอบเครื่องนะครับจาก Stainless Steel ในรุ่นเก่าๆ เป็นไทเทเนียมนะครับ ก็รู้สึกว่า ชอบตรงที่ขอบมันไม่ได้เหลี่ยมตัดแบบ Stainless Steel รุ่นเก่าๆครับ มันจะมีความโค้งมนนิดหน่อย แล้วทำให้เราจับถนัดมือมากขึ้นนะครับ แต่ว่าตัววัสดุไทเทเนียมเนี่ยมีปัญหาช่วงแรกเนาะคือเรื่องของความร้อน ซึ่งเราอ่ะก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องนั้นก็คือตอนที่เราดูพวก YouTube ดูสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ย แค่ดูเฉยๆนะ เออ เครื่องก็ร้อนแล้วก็รู้สึกแบบแอบเซ็งช่วงแรกๆนิดนึง แต่ว่าทุกวันนี้ก็ใส่เคสตลอดอ่ะ ก็เลยอาจจะไม่ได้รู้สึกเรื่องความร้อนเท่าไหร่ ต่อไปเป็นเรื่องของน้ำหนัก ซึ่งรุ่นเก่าๆเราอ่ะเราใช้ สิบสาม Pro สิบสี่ Pro มาโดยตลอดใน สอง ปีล่าสุดเนี่ย และปีนี้เราใช้เป็นรุ่น Pro Max ซึ่งน้ำหนักมันเยอะขึ้นกว่าตัวเก่า แต่ว่ารุ่น Pro Max ปีนี้เบากว่ารุ่น Pro Max ปีก่อนๆแล้วนะ แต่เรารู้สึกว่ามันใหญ่เกินไป แล้วมันหนักเกินไป แล้วรุ่นหน้าเนี่ย สิบหก ซีรีส์เนี่ย เห็นเขาว่าจะอัพขนาดเครื่องขึ้นมาอีก ก็รู้สึกแบบทำไมไม่ทำรุ่นเล็กๆบ้างเนาะ ทำไมทำแต่รุ่นใหญ่ๆ ซึ่งเราเป็นคนชอบใส่กางเกงขาสั้นอะแล้วแบบเครื่องมันใหญ่อะมันจะหลุดง่าย มันจะหล่นง่าย แล้วมันก็จะทำให้กางเกงเราเนี่ยถ่วงลงไปข้างล่างมันจะหลุดเอา เราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็ต่อไปเป็นเรื่องของไอตัวนี่เลยนะครับ Dynamic Island อยู่กับมันมา สอง ปีแล้ว รู้สึกว่าบางอย่างมันก็ดีแหละ แต่บางอย่างมันก็น่ารำคาญนิดนึง โดยเฉพาะตอนที่เราดู YouTube ที่เป็นจอเต็มนะครับ มันจะกินพื้นที่ไปค่อนข้างเยอะอ่ะ แบบมันแหว่งๆมันดูแบบแบบรำคาญสายตามากๆ แต่ว่าบางอย่างก็ดีนะ อย่างเช่นแบบตอนที่เราจะทำอะไรหลายๆอย่าง อย่างเช่นตอนที่เราจะฟังเพลงกับออกกำลังกายพร้อมกันอ่ะ มันก็มีประโยชน์นิดนึง แต่ว่าโดยรวมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ อยากให้มันรีบๆเอาออกไปได้ไหม หัวข้อต่อไปเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ จริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะเป็นคนที่ใช้งาน iPhone ค่อนข้างหนักแล้วช่วงปีนี้เพราะเราทำงานเป็น Marketing เราต้องพามันไปถ่ายอะไรบ่อยๆ และเครื่องเนี้ยแรกๆที่เราได้มาเนี่ยเรารู้สึกว่าแบตเตอรี่มันทนมากเลยนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเราปรับตัวกับมันได้แหละ ก็เลยรู้สึกว่า แบตไม่ถึกเลย <laughs> แบตไม่ถึกเลยแบบใช้งานแป๊บๆอ้าวลดไปตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหรอ เรายังไม่ออกจากบ้านเลยอะแบบแอบเซ็งนิดนึง แล้วตอนนี้สุขภาพแบตเราเหลือ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เว้ย ซึ่งเรางงมากว่าแบบช่วงแรกๆเนี่ยกว่ามันจะลดจากร้อยเหลือเก้าสิบเก้าเนี่ย หกเจ็ด เดือนเลยนะ แต่พอช่วงแบบหลังเลย หกเจ็ด เดือนเข้าไปอะแบตเตอรี่ลดเร็วมาก เราก็งงว่าทำไมถึงลดเร็วมากๆ จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยเหลือสุขภาพแบต แปดสิบสี่ แล้ว ซึ่งแบบ เฮ้ย เรา ไม่เคยใช้จนมันต่ำขนาดนี้เลยนะเนี่ยครับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เออ ไซเคิลการชาร์จ สามร้อยห้ารอบก็ถือว่าปกตินะ ก็วันละครั้งไง หนึ่งปีแล้ว ทำไมมัน แปดสิบสี่ ได้ล่ะ ก็เลยแบบแอบเซ็ง แล้วก็ต่อไปนะครับ เป็นสิ่งที่มาในเครื่องนี้ครั้งแรกคือปุ่ม Action Button ซึ่งแรกๆเนี่ย ผมไม่รู้จะเอามันไปทำอะไรเว้ย ผมเลยตั้งค่าให้มันเป็น Silent ในช่วงแรกๆนะ แบบเปิดปิดเสียงแบบปุ่มเหมือนเดิมอะครับ แต่รู้สึกว่าถ้าเกิดเราจะใช้ปุ่มเนี้ย ปุ่มเปิดปิดเสียงแค่เนี้ย มันดู ใช้งานได้ไม่ดีเท่าไหร่ ก็เลยมีช่วงนึงใช้เป็นกล้อง เออ แต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าจะกดกล้องอะ กดตรงเนี้ย ง่ายกว่า เออ ก็เลยทำให้ช่วง ช่วงเนี้ยครับ เราเปลี่ยนไปใช้เป็น shortcut แทน ซึ่ง shortcut ที่เราตั้งอ่ะ คือ ใช้จ่ายแอป เซเว่น อืม มันเลยสะดวกมากขึ้นแหละ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้อ่ะ ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นหรอก แล้วข่าวลือใหม่ของ iPhone รุ่นใหม่เนาะ จะให้เพิ่มปุ่ม Capture Button มา ตรงที่ไว้ถ่ายรูปอ่ะ ไม่อยากได้เลย มัน มันหาประโยชน์ไม่ได้จริงๆ แล้วก็ต่อไปเป็นพอร์ต ยู เอส บี-C ที่ทุกคนต่างรอคอยกับมันมานานมากๆ ตั้งแต่สมัย iPhone สิบเอ็ด สิบสอง แล้ว พอมันมาครั้งแรกเนี่ย เราก็รู้สึกแบบ เออ เราชอบนะ เพราะว่ามันถ่ายโอนไฟล์ได้เร็วมากๆ ยิ่งช่วงนี้เราถ่ายวิดีโอเยอะมากๆ เพราะเราทำงาน เออ ก็เลยดึงไฟล์ได้เร็ว แต่ถ้าถามว่าเรื่องการชาร์จเนี่ย เราแทบจะไม่ค่อยได้ใช้สายชาร์จสักเท่าไหร่ เราจะใช้เป็นแท่น wireless charge ของ Belkin อ่ะ อืม ก็คือชาร์จวันละครั้งก่อนนอนอ่ะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า ยู เอส บี-C ที่เขาให้มาเนี่ย สำหรับเราอ่ะ มีประโยชน์แค่อย่างเดียวคือการส่งข้อมูล ซึ่งเป็นไปได้เนี่ย อยากให้ใส่ Thunderbolt มาเลยนะ ไหนๆก็จะมาแล้วก็ใส่ให้สุดไปเลย Thunderbolt ไม่น่าให้แค่ ยู เอส บี สามจุดสอง เลย แล้วก็ต่อไปเป็นชิป processor เอ สิบเจ็ด Pro เนาะ ซึ่งขอเท้าความก่อนเลยเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่นเกมหนักๆเท่าไหร่ Genshin อาร์ โอ วี เราไม่ได้เล่นเลย เราเล่นแต่อะไรเบาๆ ขนาดเกมที่เราเล่นอ่ะ อย่าง Narenjor อ่ะ มันก็ถือว่าไม่ได้หนักเนาะ มันยังทำให้เครื่องร้อนเลยเว้ย ซึ่งเรารู้สึกว่าแบบอะไร ทำไมมันร้อนง่ายขนาดนี้ ชิปมันไม่ดีหรอหรือยังไง ทำไมมันถึงได้ร้อนง่ายมากๆ ดู YouTube หรือดูอะไรที่แบบไม่ได้น่าจะกินพลังงานเยอะอะ เครื่องแม่งร้อนมากเว้ย เออ เราก็เลยต้องใส่เคสตลอดเวลา แล้วก็ต่อไปเป็นเรื่องหลักของ iPhone ทุกปีที่เราเปลี่ยนนะฮะ ก็คือเรื่องของ กล้อง ปีนี้เป็นปีแรกที่เรารู้สึกว่าเราผิดหวังในเรื่องกล้องมากๆ โดยเฉพาะเลนส์ tele ห้าเท่า แรกๆอ่ะ เราอยากได้ tele ที่มันซูมไกลๆมากๆเว้ย เออ เพราะเราเห็นว่า เออ ซูมไกลมันมีประโยชน์ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เรารู้สึกว่าที่ซูมไกลอ่ะ มันเป็นแค่กิมมิค มันใช้จริงไม่ได้ เพราะว่าระยะจาก ยี่สิบสี่ มา หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย มันจัมป์เยอะมากๆ มันทำให้เราถ่ายอะไรไม่ค่อยได้แบบ มันถ่ายคนไม่ได้อะครับ มัน แล้วแบบบางทีเราต้องการระยะแค่แบบสามเท่าอย่างเงี้ย มันก็ไม่มี มันมีแต่หนึ่งกับสอง แล้วก็ห้ามาห้าเลย ซึ่งแบบมัน ใช้ยากอะครับ บางทีเราก็ต้องใช้แค่สองเท่าแล้วก็เดินเข้าไปเอา เออ ก็รู้สึกว่าการมีห้าเท่านี่ไม่มีประโยชน์เลยครับ แล้วก็เรื่องของวิดีโอเนี่ย ไอ ProRes Log เนี่ย แรกๆเราก็อยากใช้แหละ แต่เราเป็นคนที่ grading สีไม่ค่อยเป็น เราก็เลยไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ และประกอบกับถ้าเราจะใช้ ProRes Log นะ เราต้องใส่ external ห้อยไว้อย่างเงี้ย ซึ่งแบบมันดูใช้งานลำบากมากๆ อยากได้พอร์ต ยู เอส บี ซี สองช่องอะ เออ ช่องหนึ่งชาร์จช่องหนึ่งเสียบอุปกรณ์เสริมมันก็จะเท่แบบนึง แต่แบบ Apple ไม่น่าทำแน่ๆเลย แล้วก็ต่อไปเป็นอุปกรณ์เสริมนะ ก็คือพวกเคสกับกระเป๋า MagSafe Wallet ซึ่งปีนี้เป็นปีที่เราบ้าจี้มากๆ เราซื้อเคสมาเยอะมากๆเนี่ย ดูดิ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อมาทำไมเยอะขนาดนี้นะ เเรารู้สึกเสียดายตังค์มากเลยอะหมดนี่ก็หลายหมื่นอยู่นะ นี่ขอรีวิวเคสก่อนเลย เคสนี้นี่เป็นเคสที่เราเกลียดมันมาก แต่เราก็ชอบมันมากเหมือนกัน คือเคสของ Casetify เป็นโดเรมอนกระเป๋า เอ้ย ประตูโดเรมอน มันดูสวยจริงๆนะ มันดูสวยมาก แต่พอใส่เข้าไปแค่นั้นแหละ มันใหญ่เกินไป มันใช้งานลำบากมากเนี่ย ดูดิ แต่ว่ามันตั้งได้ด้วยนะ เพราะว่ามันมีอีตรงเนี้ยทำให้มันตั้งได้ แต่แบบเราเป็นผู้ชายอะใส่ยีนอะไรเงี้ย มันใส่ล้วงเข้าไปไม่ค่อยได้ แล้วก็ต้องถือเอา ซึ่งแบบมันก็แบบหงุดหงิดอะ ส่วนต่อไปเป็นเคสที่ทุกคนล่ำลือเสียงลือเสียงอ้านมานานมากๆ ตั้งแต่เปิดตัวนะฮะ เป็นเคสแท้ของ Apple เลย ซึ่งเราก็อยากใช้ มันลดราคาพอดี FineWoven มันเป็นเคสผ้าที่มาแทนเคสหนังของ Apple อะ ซึ่งเราใช้มาครึ่งปีแล้ว เราเป็นคนที่ดูแลของดีมากเลยนะ มันยังมีรอยเลยอะ เออ มันคือรอยอะไรรู้ไหม มันคือรอยกระเป๋า MagSafe Wallet นี่แหละ ที่เราแปะทิ้งไว้เนี่ย แป๊บๆแม่งเป็นรอยเว้ย ก็เลยงงว่าแบบอะไรวะ แล้วเวลาเราใช้เคสเนี่ย เราต้องคิดก่อนเลยว่าแบบวันที่เราจะออกไปข้างนอกเนี่ย มีอะไรที่เปียกไหม เออ จะไปเข้าห้องน้ำอะไรต้องเช็ดมือให้แห้งนะ ไม่งั้นเคสเนี่ยมันจะเปียกแล้วเช็ดไม่ออก ซึ่งแบบเป็นเคสที่ดูแลยากมาก แล้วก็เคสต่อไปที่เราชอบเหมือนกันก็คือเป็นเคสของ Apple Sheep เคส One Piece Luffy เราเป็นชอบ Luffy อยู่แล้ว ก็เลยซื้อมาสะสมไว้ เป็น Luffy เกียร์ห้ากับ Luffy ร่างเล็กล็อกในโอนิงาชิมะ มันก็น่ารักดี แต่ใส่ lanyard ด้วยก็อาจจะเกะกะนิดนึงแต่น่ารักชอบ ส่วนเคสที่เราชอบที่สุดในปีนี้ก็คงจะเป็นของ Morph Mowas Series นะครับ เป็นเคสหนัง Mowas ซึ่งสีอ่ะมัน match กับตัวเครื่อง เออพอใส่แล้วอ่ะ มันสวยมากเห็นไหมประกอบกับเราซื้อนี่มาด้วยเป็น Morph Wallet MagSafe เนาะแปะกัน สีเดียวกัน โอ้โห โคตรสวย ชอบมาก สีปีนี้ทำสวยมาก สีอมน้ำเทาน้ำไม่ใช่สีน้ำตาลอมเทาแบบเนี้ย สวย สวยมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งของตระกูล MagSafe ที่เขานิยมกันช่วงนี้ก็คือจะเป็น Morph Tripod เนาะ ซึ่งแรกๆอ่ะเราอยากได้มาก มันดูแบบเท่อะมันเอาไว้สามารถเราไปประยุกต์ได้เยอะมาก เป็น tripod เอาไว้ vlog อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็แบบ ต่อไมค์ wireless ง่ายๆตรงตูดนะฮะ แล้วก็ vlog อย่างนี้เลย เออ มันง่ายมากๆเว้ย แต่เอาจริงๆปะ น้อยครั้งที่จะใช้มากๆ แบบ แบบที่เราจะใช้อ่ะ เออ ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราจะเอามือถือ vlog อ่ะ เราจะทำอย่างนี้เว้ย เพราะว่ามันถนัด มันง่าย มันไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมเยอะ แต่เราจะหาประโยชน์การใช้ไอ้นี่ในรุ่นหน้าให้ได้ แล้วก็ล่าสุดม็อบออกตัวใหม่ที่เป็น tripod ผสมกับ Wallet ด้วย เออ ตอนนี้รอเล็ง iPhone ใหม่ก่อนดูก่อนว่าออกสีอะไรมา เราจะได้ mix and match ให้สีเข้ากัน โดยรวมปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ผมค่อนข้างผิดหวังกับ iPhone สิบห้า Pro Max เครื่องนี้มากๆ ด้วยความที่มันไม่ได้มีอะไรที่เป็น major change เลย แล้วก็อีกอย่างคือเราซื้อเครื่องรุ่นนี้มา ความจุสอง ห้าร้อยสิบสอง ซึ่งแบบโอ้โห มัน มันเยอะมากๆ แล้วเราใช้ไปแค่เท่าไหร่ แปดสิบสาม แบบ ทำไมเราซื้อมาวะ ซึ่งตอนนั้นอะจริงๆตอนแรกอะตอนที่เรากดสั่งจองปีที่แล้วอะเราก็ไม่ได้อยากได้หรอก อีเครื่องใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ความจุขนาดนี้ แต่ว่ามันหมด มันมีแต่ห้าหนึ่งสองที่เหลือ โอ้โห ก็แบบ ทำใจกดเนาะ แล้วก็ พอกดออกมามันก็ไม่ ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นอะ เราเลยเป็นคนที่ชอบใช้ iPhone รุ่นต่ำสุดอะแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หรือ สองห้าหก ก็พอ เพราะแบบเราไม่ได้ใช้ เราใช้ cloud เราเก็บทุกอย่างไว้บน cloud เก็บไว้ใน external หมดเลย แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกเนาะที่เราติดตัว ฟิล์มกันเลนส์กล้อง ปีที่แล้วอะตอนที่เราเอา สิบสี่ Pro ไปขายอะ เขาบอกว่าหน้าจอไอ้ตรงกระจก เลนส์กล้องอะมันมีรอย ซึ่งเราก็งงว่าเอ๊ะมีรอยได้ไงวะ ก็ในเมื่อเคสแม่งเลยมาเว้ย แล้วเราก็ไม่ได้ใช้งานแบบทำให้มันตกหรืออะไรอะไม่มีรอยเว้ย เราก็เลยงง พอปีนี้เราติดใช่ไหม เราก็รอลุ้นกันนะครับว่าปีนี้จะมีปัญหาอะไรกับเลนส์กล้องอีกไหม คือถ้าปีนี้ยังมีปัญหาอยู่เนี่ย เราจะไม่ติดแล้วนะไอตัวกระจกเนี่ย เพราะแบบมันแพงมากเลยนะ อีกระจกสามวงแค่เนี่ยเป็นพันเลยนะ ซึ่งแพงกว่ากระจกด้านหน้าที่แบบห้าหกร้อยอ่ะ เออ เราก็งงเหมือนกันว่าแบบทำไมมันแพงกว่ามากเลย ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้สำหรับ iPhone สิบห้า Pro Max โดยรวมคือเราผิดหวัง ก็คาดหวังว่ารุ่นหน้าจะดีกว่ารุ่นนี้ มั้ง คาดหวังเรื่องราคากับสีอย่างเดียวเลยอะส่วนเรื่องสเปคเรารู้สึกเฉยๆอะแบบโทรศัพท์มันถึงทางตันแล้วอะ แล้วก็เรื่อง Apple Intelligence อะคือเราเคยใช้ เอส ยี่สิบสี่ Ultra มาแล้ว เรื่อง Galaxy เอ ไอ อะเอาจริงปะแทบไม่ได้ใช้เลย ใช้น้อยมาก แบบน้อยจริงๆ โดยรวมอะ มันไม่มีประโยชน์อะเออ เราถ้าเราจะทำงาน เอ ไอ อะไรพวกเนี้ย เราจะใช้คอมมากกว่า เพราะคอมมันทำงานได้หลากหลายมากกว่า มือถือมันจำกัดจำเขี่ย เออ แต่ก็ไม่เป็นไร รอดูเหมือนกันว่า Apple เอ ไอ จะเป็นไงบ้าง ก็ติดตามชมคลิปรีวิว iPhone สิบหก ถ้าเราได้ซื้อนะฮะ ก็รอติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ครับ สวัสดีครับ